ไปใส่สีเกือบก็บ่ใส่ เฮ้ยเอาเลยย่อย่อกบไปเลย โอ้ย โอ้ยยังไงอะนะ โอ้ย ย่อย่อชอก้อนย่ออันครอบขึ้น ตกใจหมดหมด
เอาความลง
เออข่มลง เฮ้ยกำลังจะจับน้ำหมดล่มลงแล้ว เออกบ ไป ขึ้นฟังได้บ้างดูเออเบิ่งก่อนเด้อบ่ฟังได้มีของ เออ กำลังหยกใหญ่ จะไปทานไปเที่ยวบ่เอ้ย เออ ก็จะไปทานที่มึงขนมก็
เออเอาไว้ได้ความมันท่านปิดนี่
ขนมก็ทำขนมปิด ของป้าได้
นมตะไคร้นะ
ฮะ
ตะไคร้ต้องพิงนะ
เอาตะไคร้วะ
อืม
ของป้าได้นะว่าเกี่ยวกันได้กับของโตเร็วมาใช่ไหมยะ สองทงนึง
เออป้า
นะ ไม่ทานไปเที่ยวเบย
<laughs>
ที่ข่าว โอ้ ไปไป
ไปเนาะ
โคลาดัง
ยังไงบ่เอาเวลาตัวออกมาเถอะได้สัก
โลก ออนไลน์
กะสองคนนี้แหละ
นี่ที่ใช่นี่นี่
อืมห้ามเครื่องที่ เนาะ
ร้านเคลื่อนที่เอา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนกันอยู่บัดเช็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 ดโอ้ย
ไม่เคยอยู่นะ
เออล้านระบบนี่คักคือกันนะเนาะ
โอ้บอกไหวได้กับทางตาระบบนี่
เดี๋ยวกันตา
โอ้เลย แบบมีทางหน่อไม้มีทางใน ยังยังอีกครบเลย
ครบ มีอัน
เอาละลานเอาละตัวนี้
มีผักกระเยงห่าวแล้วก็อันเนาะยะนางห่าวมาไว้พร้อม
กินป่ะ
ตากแห้งไว้คืออันแม่เราเฮ็ดน่ะ
อืม อืม
เดี๋ยว
ไปกันเลยไป
แม่ยังอันน่ะ
เฮีย
ที่ใช่
ยังไม่รอยกขนมนี่
อืม
ไปนี่ไป หายังเลยหายังบ่เลย
มาแล้วบัดนี้ว่า
ไปไป
ไปเด้อไปเด้อ
เอายัง ไปกินนี่ป่ะ
อืม
ขอบใจก่อน
รู้จักกัน
ดูจามงาม
อืม
เออ มา รุ่นนี้รุ่นบังคับแล้ว
อ๊บอ๊บโอ้
เกือบป้าป้าป้าไปเลย
เอ้ย
โอ้ยไปใช้ ไปบอกไปเคลียร์พื้นที่ข้างในก่อน เปิดพื้นที่ข้างใน หก อืม ไปบ่ไปน้ำป้าบ่ ฮะ ไป
ไป
ไปบ่
ไป
ไปช่วงเที่ยงนะเพิ่นปิดโรงสีพักเที่ยงจังดิ บ่ยันบากรอคิวเลยสิให้เพิ่นไปทั้งสองคนน่ะพอได้ อยู่อยู่มานำกัน
เอาไว้ก็หมดแล้ว บัวหายหนังไป
เออ หามตามป้ากับบ่มีครับ เปิดสิใช้อยู่โรงงานน้ำอยู่ขอกินแล้วแหละแต่เว้ย ขอกินแน่เลย คน
ไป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 ปุ่น ที่น้ำไหมไปบัวปะ
อืม
นี่ดองยางยางยางเลย ดองเลยเออยักเลยนะ ยัก
อืม
เรามัน
แน่รถลมอย่าลุกเด้อ
โอ้แรงไวแล้ว
มาสีเนาะ
เมื่อย
เมื่อย
เจ็บนี่
อืม บ่เล่นนะย่างเล่นเล่นน้อยเอา มาเร็วพาเร็วพาเร็วมาพี่ก่อน มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนถ่าลุงก่อนลุงกลับรถก่อน สาวเตียวจะไปชี้ข้าว ชี้ข้าวมาไว้เพิ่นน่ะบ่มีข้าวมาบ่แรง แรกก็เพิ่นยังมีมาแต่ว่ามื้อจักมื้อสิพาไปสี เราเป็นหยังให้ไปป้าไปองสีแล้วเพิ่นสิยู่ล้อมาเพิ่นน่ะ อืม แล้วอัดดีๆได้ประตูนี่ อัดบ่ดีนี่แว่เขากินได้นี่ ไปไปเอานอกค่ะไป อย่ามายืนโยมพี่ ยืนพี่ไว้มาพี่พี่ สอบอย่างน้อนี่ สอบทาน มันคือครัวไว้ว่าต้องขายครัว
ชิลอด
ที่จัง
ที่เลิก
นายจังขึ้น
คุณ
ขึ้นจังขึ้น
นางเวทด้วยข้างในของป้าเต็มเลย ไล่หรอกนางนางแม่กับ
นั่งอยู่นอกก็ได้
ชิลอด
ยันว่ากี่พุ่น
รถรถที่
ตดฉี่
เออเลยอย่าขี่รถ
ที่เลิก
ไปเอาขึ้นก้นรถเลย
ไป
ไปปะท้ายออกก่อนก็ได้ยันมันย่อบุบิด
ไทยนะ
ตัวจะไปใช้สีเกือบกับไปใช้ เฮ้ย มา
ที่
เอาเลยย่อย่อกบไปเลย
ที่มัน
โอ้ย โอ้ยยังไงอะนะ โอ้ย ย่อย่อชอก้อนย่ออันครอบขึ้น ตกใจวัดหมด
เอาความลง
เออขอมลง เฮ้ยกำลังจะจับน้ำหมดล่มลงแล้ว กบเข่าแล้วแต้ว
ขี่รถขี่รถมาขี่รถขี่รถ
เออ ไป ขึ้นฟังได้บ้างดูเออเบิ่งก่อนเด้อบ่ฟังได้มีของ มามาหมดมาพี่ก็ได้ เออมาเห็นฟังนี่
อ่ะขึ้นกัน
ไปไปไป เจ็บบ่ เจ็บบ่กี่นะ
มีแต่กิน
<laughs> โย่ล่อกำลังสิจับน้ำบ่ล่มหึมลงเลย โอ้ย
แย่งหรอ
เด้อเด้อ
โดย
อืม
เป็นยังนะ
ฮะ
เป็นยัง
อาเจะบ่เห็นบ่กินนี่
ลง
จังแล้วเหรอไม่ได้เบิ่ง
กำลังสิย่อล่อขึ้นก้นรถมันล่มถมลงเลย
เนาะ
บ่ กินบ่ซาลาเปาเนี่ย
อย่าง
เออ ซาลาเปา แต่ว่าเออตัวท้องบ่
บ่
เฮียว่าตัวท้องนะเช็คได้เฮ้ยที่ได้ยินว่าท้องใช่หรอ ลมแห้งหนึ่งเฮ้ย
อ๋อบ่หยอกมัน
กินนี่
เออ
เริ่มใช่แล้วนะ
<laughs> ลมหายงานเงือบทวนเลย อืมก็สิ สาวยังกินสิ <laughs>
เอา เอา เอาแม่เอาไว้ก่อนเด้อ
หมูกินบ่ ดีใจได้ขึ้นรถติ
หมดเมื่อมันได้อยาก
อืม เมื่อวันเพิ่นสิอยาก
กิน
ผู้ชีพักเที่ยงกินข้าวว่ะจัก
หาตำแหน่งได้
อืม พอสิเนาะ ป้ารถจากตากแดดเนาะ
เออฮ้อนเลย
ขึ้นลายตัวตรวจบ่มีความเย็นได้บาดนี้
ตากแดดกินเองนะเปิดกระจกกันหน่อย
ใครอยู่น้ำหม่องสีขาวเพิ่นน่ะบ่ได้ไกลปานใด อยู่นี่ หม่องโรงงานน้ำใกล้ๆนี่ ถามตั้งแต่ว่ายังหม่องกัน ปั๊มปั๊มปั๊มน้ำมันบ่เออว่ะ <coughs> สิใช้ก็ยังบ่ได้ขึ้นรถวะสิขึ้นรถขึ้นรถเนาะ
นั่งเฝ้าอยู่รถ
หาเงินเติมน้ำมันให้ป้าเด้อป้าจะพาไปเที่ยวเด้อ
เล่นมาฝาก
ไปวัดเชโน่แล้วกลับมา <laughs> สิใส่ว่าบ่ไปเฮ็ดหยัง ใครแต่ว่าทางมาน้องแต๋วงามไหมเนาะ ก็นั่นแค่นี้ อืม
ยังให้ทางเข้าบ้านเรื่อยงามแบบนี้
โอ้ยอยากทำนี่อะไรบ้านเรื่อยกะ
สำนี้แล้วบ่
จังนั้นมันสิงามกว่านี้อีก
แหมเคยงามกว่านี้
เพิ่นเพิ่นถมแล้วเพิ่นถมเบิดหรอ
อ่าเพิ่นเพิ่นปูเพิ่นปูคอนกรีต
อืม มันก็ล่างดินใช่ถมอย่างแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เพิ่นยังเฮ็ดยังบ่แล้วอยู่
ยังจะอยู่หันตัวหน้านี่ได้เนาะ อืม เปิดนะซีเพิ่นเปิดบ่อ่ะอยู่นี่บ่เปิดได้แต่เพิ่นไปซีอยู่ไสถ้าเปิดอยู่น่ะ อืม ไหนปึ๊บ
เปิดอยู่ได้สามปีที่แล้วสี่ปีแล้ว
บางทีเนี่ยเคยมาซื้อข้าวเลยเนาะ
เออตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ซื้อข้าวให้ป้าเฮีย
มากับพะเยา
หมอยาวเนี่ยเราถ่ายบ้านเจ้าจักแตวนะ
เนาะ แม่นจับบ่
น่ะแม่นบ่ ไปแม่นกับเพิ่นสีแล้วเลยติ
แต่เพิ่นถ่าแล้วบ่
อืม
อืม
แม่น อืม น้ำมันเฮ็ดอยู่กี้นี่ ตกใจวาบเลย มาสีละ
เนี่ย
ไป อะไรยังดงพักกันเด้อ
ก็กลายเป็นจังบ่แบกนัก
อืม อืม โอเค ค่ะ อืม มายากมายากคนแห้งลายนะ โอ้ กำลังสีข่าวลายนี่เพิ่นกันเนาะ เนี่ยนะ ญาติหกสี่โอ้ย เออ ญาติหกสี่ให้ละ <laughs> ยังหลายคิวอยู่ สาม มาละมดจับจับจับ ไปก่อน ได้ละมดเอาไปสอบมันก่อน ลองได้ปะ เออ เอาลง เออ เสียงสองเสียงสอง เหลือ หนึ่งสองสามสี่คิวที่สี่ คิวที่สี่ชุดเจ้านะ ยังเจ้าคิวที่สี่ เฮ้ยทะเบียนมาอยู่ อืม พนักงานตู้เพียง เล่นน้ำ ยันให้ยังกี่นะ
ให้ยาก
ยันเนี่ย
เคยพาเพิ่นมา
โอ้โก้ยค่ะยันลงชี
ปกติเราบ่เคยมาจะเทื่อ
เออเดี๋ยวนอนดีที่ท่ารอบบาทนี่
โดย เป็นว่า
ขึ้นมาขึ้นมาที่น่ะน้ำกินกับแม่ตัวว่าเสียหายน้ำมีน้ำ ก็ถึงเย็นกันแค่เนาะ
จะขึ้นรถ
อืม ป้าชิเมื่อนะถามเด้อ
เมื่อลูกป้าเมื่อ
คิวที่สี่ผมป้าถามเอาไว้ป้าชิมีเวียกเด้อ
โดย
ขี่รถ
บัดบุญก่อนเฮาหาเงินก่อนเนาะ
เออ
บัดบุญจะเมื่อเนาะหาเงินก่อนเนาะ
ขี่รถบ้านเมื่อเมื่อนำ เมื่อนำเขาเด้อ
ไอ้พิงกี้ให้ไอ้พิงกี้ ใช่ เออ
อยากขี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังนะป้าป้าพังป้าเบาเด้อ
นี่นี่ป่าบองยาก
พังป้าเบาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสิพาไปเที่ยวเด้อ โอ้ยอยากขี่อยากขี่
หาเงินก่อนหาเงิน
เดี๋ยวลุงชิลงมาอยู่เดี๋ยวลุงชิลงมาอยู่
หาเงินเมื่อหา
อืม
ป่าเด้อ
ถ้าอยู่คิวสี่กับคิวเลยช่องสอบช่องสอบโบงปะไดแล้ว อืม โอ้ยอยากขี่อยากขี่พอนะซาลาเปาลงมาเลย
เอามาแล้ว
ไปฉันเอ้ยเมื่อก่อนเด้อเอ้ยเดี๋ยวไปลงไปสวรรค์ต่อก่อน
ขอบใจหลาย
โดยโดยโดย
ดีแฮง
บุ้ย
ที่รถ อ๋อ
ขึ้นก้อนรถดีบ่บาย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  ไปไปไป อ่ะคิดว่าบ่มีคิวเนาะยังเด้อคิวที่สี่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยน้องแตวมีอีกสามคิว เธอที่สี่มันเป็นเพิ่น ปะบาทนี่ อ่ะเนาะตอนนี้เราก็ขึ้นมารถแล้ว แต่ว่ายังเหลือคิวเดียวกับสิถ่ายอยู่เพราะว่าทางสบุนมันมีเวียกเรื่องทางสวรรค์ต่อให้พี่น้องเอ้ย ยัง <coughs> ที่ว่ายังไม่ได้สี่หันสามน้องแต่เป็นคนที่สี่ เรา สี่ใส่ได้เพิ่นวางไว้อย่างละสองสอบสองสอบ โอ้สี่นั่นก็เฮิงเติบแล้ว
อือหือ
ค่ะแต่ว่าทางเพิ่นง่ายอยู่เมื่อ แล้วน้องแต่ว่าสิมาสองคนกับสี่ไส้ข่อยว่าชวนน้ำมุนมาน้ำเนี่ยเปลี่ยนกันอยู่เมื่อ สิได้เอามาเอาบ่ฮู้ว่ามันสิเหิงหรือบ่
แม่น
ไว คือพาน้องใส่ผ้าไปสีขาว
อืม
จนหิวข้าว ไปสีได้สีจน
ตาจนเมื่อย
ท่าจนเมื่อยไปพี่น้องเลย นี่กันนะ แต่แต่ดียังว่าน้องแตวบไก่ปานไหนกับบ้านเพิ่นเนาะอยู่ปากทางพอดี
เมื่อย
เมื่ออยู่รอเมื่อ ใครแต่น้องเพิ่นว่าซอยได้น้ำหมด ใครเอาน้ำหมดขนาดเขาเป็นสอบยังแบกได้ แข็งแห้งอยู่ดอก ตอนนี้ทางสบูนก็ออกมาแล้วพี่น้องออกมาจากบ้านน้องแตวมาส่งเพิ่น ไปสีขาวตอนหน้าเฮานี่ก็เป็นเฮือนสร้างยาว เฮือนสร้างยาวพอยาวพอดีทางแบะเขาบ้านน้องแตวพอดีเลย สาวสุกมาเมื่อหรอบ่เนาะ น่ะเฮือนเนาะ
มามาป่ะ
เรามาแบบมาส่งสการพี่น้องแล้วก็
อืม อืมจะไปแล้ว
อืม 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 ต้นผักต้นหญ้าเราจนเหี่ยวหมด
อืม
พวก น้ำก๊อกเราก็เนาะ
ไปแล้วผม ได้รู้ว่าคาดว่า
เสียงก็แหมๆไม่เด้อป้าลุงเลย เพราะอากาศร้อนมื้อนี้คือว่าหนาวคือบ่หนาวมื้อนี้อากาศมันแบบ ร้อนเนี่ยแน่มื้อนี้เนาะก็ต้องมีเนาะ
อืม
ตอนนั้นหิวข้าวอะไรกินหมักข้าวโพดไป
เพิ่นย่างอ่าเพิ่นย่างเหมือนลูกเลย
ย่างบ่สุกบ่
เนี่ย
อืม
แล้วกินบ้างอ่ะ
กินครึ่งหนึ่งได้ แต่เพราะว่าไฟยืนเขา
อืมไม่อยากทุกอ่ะ
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นย่างสุกหลายมันก็เหี่ยวเด้ มันเหี่ยวเพิ่นขายบ่
มาทวงกินนี่แหละ
อืม เบิ่งเด้อหั่น
ไปทวงมา
<laughs> ไปขายไปชกคืนแล้วเฮ้ยมันบ่สุก
อืม
จะกินน้ำเย็นๆน่ะห่านแซ่บๆนี่เปิดเปิดอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
มาเปิดจับ
ก็มีรถใหญ่เต็มอยู่เนาะ
ให้เปิดดูบัด
เปิดบ่
เปิดดูเปิดดู
เอาบ่เอาน้ำแซ่บๆเนาะ
เอา
อืม
อาหารตามสั่งน้ำเพิ่นนี่ก็มีแม่นบ่
คุณอาหารนั่นน่ะเนาะไกล
ห้ามเพิ่นบ่อือ
ไกลห้านเรานั่นนี่เนาะ
โอ้สิลงหันก็ลงบ่ได้เด้
มันชูมบ่
บ่ลงได้ก่อน
<laughs> ไปวันนี้จะต้องไปซื้อน้ำก่อนมาลงเลย
รถมันจะขึ้นมาอยู่วะเนาะ
ก็ชีเฮิงตัววิดีโอเบิ่งพนังนี่
นั่น
ตอนนี้ลงไปซื้อน้ำเย็นๆก่อน อ่ะเนาะ
เหมือนเดิมเด้อ
<laughs> สั่งกาแฟนมน้ำดาวก่อนเอาเหมือนเดิมเด้อแม่ค้าเด้อ <laughs> เอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม โอเคเหรอ
ก็จะมันได้มาขามขัวมาแล้ว
ขวดได้มาขาวมาให้บ่เอาได้ เอาใส่ธงเด้อ โดย ห่านเก่าห่านเดิมเลยพี่น้องเลยกินแต่แต่อยู่พุ่นเนาะ
นั่น
อืมอ่ะวันนี้เพิ่นกำลังสั่งสรรค์กันเพิ่นเปิดเป็นมวลเชิญกันเนาะ เลยลงไปซื้อ กาแฟนมน้ำเดาก่อนบัดนี้ อืม เฮ้ยแซ่บเลยกาแฟห่านเรานี่รถใหญ่จอดเต็มเลยเนาะโอ้
รถไทยอ่ะ
แต่รถขับมาแต่ไทยพูโอ้แต่ละห้าน
แม่ก็
เร็ว
แม่คนคนส่งมาแล้วก็มามามาจอดพักอยู่นี้
อืม
อยู่หันมันเป็นนั่นเลย
มันมีหม่องจอดรถจอดหยังเนาะ
แม่ บ่อนพักรถ
โอ้ย อาสาสำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ที่ขับมาครับส้มคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบัขับโฆษณาขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจเด้อตอนนี้ทางเฮาก็ได้ออกมาแล้วจากคนพุ่นแหละมาส่งน้องสาวเพิ่นใบหงสีสีขาว แต่เขาก็ออกมาซีมีเรียกไปต่อให้พี่น้องเลย ไปสำหรับคลิปนี้สาบุญก็มาต้องมีขอลาพี่และน้องไปก่อน
เออสบายด
เพชรีบ่ได้ยิ้มงาม
หืม
ยิ้มงามเป็นบ่
นี่บ่เป็นนะป่ะ
<laughs> โดยอ่ะโหทางเมคาเพิ่นกำลังส่งตี ปอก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 อยู่ให้พี่น้องเลย พอทางนอกเพิ่นเปิดเพลงอยู่เนาะ อ่ะไปแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบ่สุสุสุคน